สวัสดีครับท่านผู้ชม คราวนี้ พวกเราก็จะมาแปลงร่างกัน และสร้างบ้าน ไปดูตอนที่พวกเราสร้างบ้านก่อนได้
ข้างล่างเหรอ
เปลี่ยนแผน
โอเค
เริ่มสงครามกัน
ก่อนที่พวกเราจะสร้างบ้านพวกเราต้องสงครามกันก่อนงั้นเหรอ
ใช่ ใช่
แปลงร่างมันเหมือน
ใครชนะคนนั้นก็จะได้กลายเป็นราชา โอเค โอเค อัปเดตอุปกรณ์ให้เรียบร้อย แล้วตอนนี้พวกเราต้อง enchant ของก่อน งั้นไม่ enchant ของแล้วกัน มา ฮะพอง นายอยู่ไหน
อย่าพึ่ง
วะ โอ๊ย สาบาตัน ใช่ไป ตกอย่างดี อ่ะ ขึ้น วับ วับ อ่ะ อ่ะ ดี ปึ๊บ ไม่จำเป็นต้องกระโดด เฮ้ยป้า อ้าว นั่นไหนล่ะ ดูมันคลิปเปิดเลยดูมัน
ช่วยด้วย
ตัวอะไร อ้าว อ้าว ว้าว โฟ โฟ
What?
โฟ
เฮ้ย
โฟ ตีเลย
ดีที่หลบอยู่
ไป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 
เย้ชนะแล้ว จะขอสั่งให้นะ
ไม่ อย่าเพิ่ง พวกเรายังไม่เริ่มประกาศสงคราม นายอยู่ไหน โอ้ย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  เจ๋ง วับ ชับ ทีนี้เขาว่าไปบนหลังคาก่อนนะ ไม่มีอะไรทำ อีกละ โอ้เอ๊ะ อ้าว ไม่เจ็บ ไม่ ขอลองหิมะดูดิ ฮะ ไม่สนใจอะ จบ เฮ้ปักกัว สุดขั้ว yes โอ้ย มาแกหายไปไหน เอาล่ะมากาแกอยู่นี่เอง โอ้ยลืมไปเด็กกระสุนหมด โอ้ลืมไปด้วย จะรู้แล้วซ่อนอยู่ในนี้แหละ รอ วัด ค่ะ และก็ซ่อน เหมือนเดิม ไอ้กลับมาเป็นคน และก็ซ่อนเหมือนเดิม เหมือนบ้านเลย โอ้ย เดินแบบอัตโนมัติ และถึงตอนเวลาที่ผมสร้างบ้าน นี่ อาชิบ ไม้มีไม่พอ เอาล่ะและทีนี้ผมก็ได้สร้างบ้านเสร็จแล้วครับและคราวนี้พวกเราจะมาชิง vs กัน บ้านนายยังไม่เสร็จหรอ แล้วทำไมนายถึงมีประตูอีกบานหนึ่งด้วย เหมือนคิดว่าฉันจะทะลุเข้าไปได้เลย ยังไม่ได้ตกแต่งเหรอ ยังไม่ได้ตกแต่งอะไรใช่ไหมเนี่ย
ใช่ อย่าไปยุ่งเถอะเพื่อน
นายกำลังจะแปลงร่างกายเป็น เย่แล้วมันกำลังเที่ยวระเบิดคนอื่น โอ๊ย กล้ามันทำอย่างนี้เนี่ยนะ
นี่ว่านายตายแน่นอน
นายตายแน่นอนเลย ฮ่าฮ่า เอาล่ะ อาชับสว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 ับ
ต้องรีบเปลี่ยนร่างด่วนเลย
เอฮะ โอ้ย แกกล้ามาทำอย่างนี้ใช่ไหม
เฮ้ยเพื่อนเมื่อไหร่พวกเราจะสร้างบ้านเสร็จ
นี่ของแถม เบีย เบีย เรือเรือ เฮ้ยเดี๋ยวไอ้มักจ้านายใส่มดนั่นเหรอ มานั่งดูวิวตรงเนี้ย เจ๋งดีเอ้ยเดี๋ยวนะ คิดแล้วว่าตอนลงเข้ามา Enderman จะทำแบบนี้ได้ และฉันก็จะต้อง กระโดดว้าว โอ้เจ็บเจ็บ และจากนั้นทีนี้ถ้าคุณอยากวาร์ปขึ้นไปบนหลังคา คุณก็แค่ต้องกด อ่ะวาร์ปละ ขอไปเล่นปลากัวก่อนละ นี่ไงปลากัวที่ผมสร้างบางคนจะบอกว่ามันเยอะ อ่ะ เอาเป็นว่า ติ เต้ ย่า ฮ่านายยิงฉันไม่โดนหรอกมากะ วายวาย ไฟ และตอนที่พวกเรากำลังจบคลิปพวกเราก็ต้องฆ่ากันก่อน เฮ้ๆเป็นการชั่วร้าย คราวนี้ฉันก็ไม่ต้องเดินอีกต่อไปแล้ว เดินไปไม่ได้เหรอ มาเริ่มกันเลย เฮ้ๆ มา ให้เพื่อนนายมีเหล็กไหม ฉันคือเอนเดอร์แมนผู้ครอบครองที่นี่
อย่าเพิ่งสู้สิเพื่อน
เราต้องใช้ พวกนี้ให้เป็นประโยชน์เข้าใจไหม
อย่างนี้เหรอ
ใช่อย่าเพิ่งนะนายต้องสร้างบ้านก่อน
โอ้ไม่
แล้วผมพร้อมเล่นแล้วเข้า ต้องกดตรงนี้ เริ่มแล้ว เริ่มกันเลยโอ้ย เอาไปลบก่อน มา พร้อมกับมาสุดพิเศษ ในที่สุดฉันก็ได้เป็นราชา เฮ้ ในที่สุด ในที่สุด ถ้าไม่เจ็บหรอก คราวนี้ข้าขอสั่งให้เจ้า เจ้าทำท่าอะไร เจ้าตายไปซะข้ามีเลือดเยอะกว่าเจ้า ห้ามงำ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 อ้ำน้ำน้ำ โอเค อยู่ไหนเนี่ย ออกมาเถอะ อยู่นั่นไง สองครั้งก็แตกแล้วนี่ดับทรงพลังของฉัน
อย่าเพิ่ง
อาจจะแปลงร่างเป็นตัวอะไร
อย่าขี้โกง
เอ๊ะ
อย่าเพิ่งสิ
ไปแล้วนะ
นายบอกว่าเต็มตัวตายได้เลย
เจ็บตัวตายแล้วเลย
เฮ้ยพูด
ยังไงเขาก็ได้กลายเป็นราชา หนึ่งจากนี้ข้าจะเป็นราชาตลอดชีวิต ไม่มีกระสุนอีก ใช้พลังฉลาดของเด็กสเตอร์ โอ๊ยแต่ไม่ก็มาก จะ ต้องรีบไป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  ฉันชนะ เอาล่ะ มาเจอกันหน่อย มันอยู่ไหน อยู่นั่นสิ ดิน ได้มาแล้ว โคตรเทพอะ วับจึ๊บ
จบพี่คลิป
แล้วขอจบคลิปแล้วกัน ชีส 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 เยี่ยมเหมือนกัน